ยินดีต้อนรับสู่ยามาฮ่าเตชะอัมพรสาขาสามกระบือเผือก ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าอย่างเป็นทางการ เติมสต็อกทุกเดือน มีพนักงานฝ่ายขาย ฝ่ายอะไหล่ และช่างศูนย์บริการที่ผ่านการอบรม มีรถหลากหลายรุ่นให้เลือก ทั้งรถสปอร์ต ออโตเมติก และรถครอบครัว นอกจากนี้เรายังมีบริการไฟแนนซ์ ดาวน์น้อย ผ่อนสบาย พร้อมศูนย์บริการมาตรฐาน ดูแลรถของลูกค้าอย่างมืออาชีพ ด้วยเครื่องมือช่างที่ทันสมัย โปรโมชั่นเดือนนี้ออกรถดาวน์เริ่มต้นที่ศูนย์บาท ลูกค้าที่ออกรถที่เรารับของแถมเพียบ ทำไมลูกค้าถึงเข้ามาใช้บริการที่เรา เพราะมีจุดนั่งพัก แอร์เย็นฉ่ำ น้ำดื่ม กาแฟ ขนม รองรับลูกค้าทุกท่านค่ะ การันตีการใช้บริการของทางร้าน จากลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการผ่าน Google Review ค่ะ แวะเข้ามาใช้บริการที่ร้านได้ทุกวัน ตั้งแต่ แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นนะคะ บริการประทับใจคือหัวใจเตชะอัมพร ขอบคุณค่ะ